สวัสดีครับจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับหรือเซียนนาผู้พารวยนะครับ เอา ก่อนจะไปดู ชุดล่างนะครับ จากสูตร ดังนะครับในโซเชียลนะครับกำลังดังในตอนนี้นะครับ ที่เป็นตัวใดก่อนจะไปดูกับฝากคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาดังต่อไปนี้ จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับหรือ เซียนนาผู้พารวยนะครับ อ้าวไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ เป็น ชุดตัวเดียวมาเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือว่า ตามที่จริงเนี่ยมันมันสิเพิ่มไปขึ้นอีกงวดหนึ่งอยู่เด้อ แต่ว่าถ้าเพิ่ม ตามอาจารย์นครเพ็ญไล่เบิ่งเนี่ย ถ้าไปอีกงวดที่สองนี่ หลัก หลักสิบนี่ก็สิแตกออก หลักหน่วยก็สิแตกออก นะครับ แต่ว่า อาจารย์นครเพ็ญเลยเอามาซ้ำนี่นะครับ ก็คือ งวดที่ออกห้าศูนย์นะครับ หลักสิบ หลักสิบนี่ได้ห้าหลักหน่วยได้ศูนย์นะครับออก ห้าศูนย์นะครับ งวดที่สองนี่ หลักสิบ ได้ห้าหลักหน่วยได้สี่นะครับออกห้าสี่นะครับ งวดที่สาม หลักสิบได้สาม หลัก หน่วยได้สองนะครับออกสามสองนะครับ ออกสามสอง แล้วงวดต่อมาเนี่ย หลักสิบได้สามหลักหน่วยได้หกนะครับออกสามหกนะครับ ออกสามหก อ่างวดต่อมานะครับ หลักสิบได้แปด หลักหน่วยได้ห้าออกแปดห้านะครับ งวดต่อมา หลักสิบได้ศูนย์หลักหน่วยได้หกออกศูนย์หกนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับหลักสิบได้แปดหลักหน่วยได้เจ็ดนะครับออกแปดเจ็ดนะครับ งวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนนะครับ หลักสิบได้เก้านะครับ หลักหน่วย ได้สี่นะครับ เสียออกบ่นะครับ อันนี้คือหลักสิบ อันนี้คือหลักหน่วยนะครับตัวเดียวตัวเดียวมากนะครับหลายงวดแล้วเด้นี่ งวดนี้ก็สิขึ้นอีกประมาณงวดหนึ่งกับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดงวดที่เก้านะครับ ถ้าบ่ถึงงวดที่สิบนี่คิดว่า ก็มีสิทธิ์นะครับ นะครับ เอฟ ซี แต่บัดนี้มาเบิ่งอ่า งวดของอาจารย์นครเพ็ญนะครับ คือ ชุดเต็มของอาจารย์นครเพ็ญนะครับ นี่ อ่าเด่นเก้าศูนย์ เก้าสี่ก็มีนะครับ เก้าสอง นะครับ คือว่างวดนี้อาจารย์นครเพ็ญสิบ่ตัดล่างนะครับจะบ่ตัดนะครับให้สามตัวนะครับจะไม่ตัดนะครับ ก็คือให้สามตัว สามชุดนะครับ เพียงใน เอฟ ซี อันนี้คือ ชุดล่างนะครับ ชุดล่างนี่ท้ายนี่เป็นคู่นะครับท้าย หลักหน่วยนี่เป็นคู่นะครับเป็นคู่ก็คือ เก้าศูนย์นี่ก็คู่ เก้าสี่ก็คู่เก้าสองก็คู่นะครับ ท้ายคู่นะครับ แต่หลักสิบของอาจารย์นครเพ็ญนี่ได้แปดเก้า นะครับ หรือ เอฟ ซี มักแปด คิดว่าแปดนี่บ่น่าจะมาล่างนะครับเพราะว่าแปดมัน มาแล้ว งวดที่ผ่านมามันเจ็ดแปดนะครับ เป็นใน เอฟ ซี ชุดล่างนะครับ แต่ คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปสรุปบนนะครับหลักร้อยนี่ได้ตัวเดียว แต่หลักหน่วยได้ตัวเดียว หลักสิบนี่ กำลังคำนวณกำลังหาตัดอยู่นะครับ ตัดอยู่นะครับหรือจะเอาสามตัวบนตัดแต่ว่าชุดสามตัวบน เฮ็ดแล้วนะครับ แล้วคลิปต่อไปก็สิลงเบิ่งให้นะครับว่ามันสิ แต่ว่าการเลขงามนะครับงามอยู่นะครับแต่ว่าหัง อันนี้คือชุดล่างนะครับ ชุดล่าง อันนี้เป็น อันนี้เป็น ชุดดังในโซเชียลนะครับ อันนี้เป็นสูตรดังในโซเชียลนะครับไทย เอฟ ซี มักกระจัดนะครับ อันนี้เป็นสูตรดังกำลังดังนะครับกำลังดังมากแต่ว่า อาจารย์นครเพ็ญว่าถ้าดังหลายมันสิมาว่า หรือว่าถ้าสี่นี่เก้า คิดว่าเก้านี่งาม สี่นี่ ถ้าสี่คู่นี่ก็สิอาจอาจจะขึ้นไป อาจจะลดลงนี่เป็นสองอ่าคือ ขึ้นแต้มหนึ่ง ก็คือสอง นะครับ อันนี้ก็ที่จะไปหกก็คือบ่บ่หนาบ่ บ่ใช่นะครับ จะเอาสี่หรือเก้าสองเก้าศูนย์ นะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี มัก ในชุดนี้ก็จัดไปนะครับ อันนี้คือชุด ดังในโซเชียลนะครับ แต่ว่าของอาจารย์นครเพ็ญก็ สรุปให้ก็คือมีเก้าศูนย์เก้าสี่เก้าสองนะครับ อ่า เอฟ ซี ชอบก็จัดนะครับ อันนี้คือ เฮ็ดมาให้เบิ่งว่าเป็น สูตรดังในโซเชียลนะครับกำลังดังนะครับ ให้ เอฟ ซี มักก็จัดเลยนะครับ เอาเพลงไร เอฟ ซี ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เอาท้ายนี่ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ ขอให้ เอฟ ซี โชคดีสวัสดีครับ